สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้คุณครูจุ๋มคุณครูธิดารัตน์อิมังค่ะ
และคุณครูรัฐ คุณครูธนัชชาแก้วเกตค่ะ
จะมาพาเด็กๆทำกิจกรรม ภาษาพาสนุก
ภาษาพาสนุ ก
แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะเริ่มกิจกรรมภาษาพาสนุก คุณครูอยากจะให้เด็กๆไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ แต่จะเป็นเพลงอะไรนั้น ให้เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ตอนนี้เด็กๆลุกขึ้นยืนค่ะ และทำท่าทางประกอบเพลง ไปพบกับเพลง สนุกสนุกกันได้เลยค่ะ
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนคึงคังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานไขดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีจอโซ่ล่ามที
ค่ะเด็กๆคะก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมกันในวันนี้นะคะ เรามารู้จักจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมกันก่อนค่ะ ว่าเรามีอะไรกันบ้าง เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ รู้จักพยัญชนะไทยค่ะ
และข้อที่สองค่ะ เพื่อให้เด็กๆรู้จักการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยได้ถูกต้องค่ะ
ติดตามมาด้วยข้อที่สามนะคะ เพื่อให้เด็กมีทักษะในการอ่านและเขียนพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะ
เรามาพบกับพยัญชนะตัวเลขที่เด็กๆจะต้องรู้จักกันในวันนี้เลยนะคะกอไก่ อ่านออกเสียงว่ากอ รอบแรกนะคะ ให้เด็กๆฟังคุณครูก่อนนะคะ ขอไข่ อ่านออกเสียงว่าขอ ขอขวด อ่านออกเสียงว่าขอ คอควาย อ่านออกเสียงว่าคอ คอคน อ่านออกเสียงว่าคอ คอละคัง อ่านออกเสียงว่าคอ เด็กๆฟังกันแล้วนะคะ พูดชื่อพยัญชนะได้แบบคุณครูไหมคะ เราจะพูดแต่เสียงพยัญชนะต้นของตัวนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาพูดตามคุณครูนะคะ เริ่มที่ตัวแรกเลยค่ะ กอไก่ อ่านออกเสียงว่ากอ เยี่ยมเลยค่ะ ขอไข่ อ่านออกเสียงว่าขอ ขอขวดอ่านออกเสียงว่าขอ คอควายอ่านออกเสียงว่าคอ คอคน อ่านออกเสียงว่าคอ คอละคังอ่านออกเสียงว่าคอ ตัวต่อไปค่ะเด็กๆ
งองู อ่านออกเสียงว่า งอ งองู อ่านออกเสียงว่า งอ จอจาน อ่านออกเสียงว่า จอ จอจาน อ่านออกเสียงว่า จอ ฉอชิง อ่านออกเสียงว่า ฉอ ฉอชิง อ่านออกเสียงว่า ฉอ ชอช้าง อ่านออกเสียงว่า ชอ ชอช้าง อ่านออกเสียงว่า ชอ ซอโซ่ อ่านออกเสียงว่า ซอ ซอโซ่ อ่านออกเสียงว่า ซอ
เด็กๆ คะ ฟังกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เราไปเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ
กอไก่ อ่านว่า
ก
ขอไข่ อ่านว่า
ขอ
ขอขวด อ่านว่า
ขอ
คอควาย อ่านว่า
คอ
คอคน อ่านว่า
คอ
คอระฆัง อ่านว่า
คอ
งองู อ่านว่า
งอ
จอจาน อ่านว่า
จอ
ฉอชิง อ่านว่า
ฉอ
ชอช้าง อ่านว่า
ชอ
ซอโซ่ อ่านว่า
ซอ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ
อ่านกันจบไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบฝึกนะคะ ทบทวนพยัญชนะไทยที่เด็กๆได้อ่านกันไปวันนี้ มีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ เมื่อกี้ได้นับกันไหมคะ สิบเอ็ด ตัวนั่นเองค่ะ นี่คือแบบฝึกที่คุณครูจะฝากให้เด็กๆทำที่บ้านนะคะ เป็นแบบฝึกการเขียนและอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆฝึกเขียนตามตัวอย่าง และก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ
ค่ะและนอกจากที่เด็กๆได้ฝึกเขียนแล้วนะคะเด็กๆจะต้องอัดคลิปนะคะเสียงของเด็กๆเองส่งมาให้คุณครูได้รู้ด้วยค่ะว่าใครอ่านกันได้บ้างเอ่ยเพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านและฝึกเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะหากคนไหนไม่ได้ส่งคลิปมาให้คุณครูดูเราคุณครูก็จะไม่ทราบเลยว่าเด็กคนไหนอ่านได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ และก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเพลงนะคะ ให้กับเด็กๆได้ฟังนะคะ และเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆก็ตั้งใจนะคะ และก็สนุกสนานกับเพลงที่ครูจะฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจูและคุณครูรัฐก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วพบกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนคึงคังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาราชดาสวมพันตะปะตักหุนหันทอฐานเข้ามาหลอทอนางมณโฑหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองนอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานางตั้งโฟฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ เอามาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาวสอสลาเงียบเหงาสอฤษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาพระพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต